ค่ะท่านจะเห็นหนุ่มของเราค่ะหนุ่มของเราค่ะ ค่ะ อะไรค่ะ ค่ะเตรียมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ค่ะอย่าพึ่งนะคะเพลงอย่าพึ่งนะคะ เพิ่งจะมีหนุ่ม คนเดียวหนุ่มหล่อด้วยวันนี้ขอให้ท่านแนะนำด้วยนะคะว่าท่านชื่ออะไรนะคะ
มาได้ยังไงเนี่ยงงมากเลยเนี่ย
ผม ชื่อชยิมจันเบเล็กนะครับ เป็นรองประธานที่นี่นะครับ
ท่านบอกว่าท่านชื่อชอิ่ม จันใบเล็ก คำว่าจันใบเล็กนี่โหยนะคะก็มีหลายท่านนะคะก็ดูกันแล้วกันว่าใครบ้างเป็นจันใบเล็กบ้างนะคะอ่าต่อไปเลยค่ะแนะนำกันด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงเอมอร พลรังสิตค่ะ
นางสาววธิดาทองมาอายุสี่สิบแปดค่ะ
สุวรรณบุญคงค่ะอายุหกสิบสามค่ะ
นางสาวสมรค่ะ สี่สิบเจ็ดค่ะ
แผ่นดินนั้นแสนน่าแพงของป่าซาลาวทั่วดันยังมีสาวสวยงามเหลือเกิน แม่เกินให้ทานพลังงานทั่วหน้า มาแม่ยามสาวเสียงกวางมาแม่ยามจากมือจากวัน เมื่อหอนยามเขาในนาเขียวงาม ป่ามันต้นไผ่สลีเขียวโดนภู ให้ก็ยงว่าสาวบ้านเราจะมาเก่งแค่ไหน เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่ง สาวเสียงความจิตใจปลอดใส ดังน้ำนวลความเล่นไหลเย็นอยู่กองหุ่มแปดเสียงพักดีวอนมาอ่อนก่อนนั้นเป็นสาวกองร้อนแม่นกองห้อยสิบสองมิลลีแปดรวมฝึกแอกวิสาทหารเพื่อต้านทานกับโจรอากาศเมริกา โอ้สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมที่เป็นหญิงหนุ่มลาวกีฬาอาถรรพ์ก็เป็นลูกหลานของป่าสากล เหมือนนกแผ่นดินเกิดเมืองลาวนาแท้นางสาวเสียงขวางตาสวยสวยตาดำดำก็คงจริงมา ว่าไปคืนยิ้มแย้มแจ่มใส ผมก้าวไปตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ เมืองแผ่นดินนั้นแสนนักแพงของป่าซาลาวผู้อาหารยังมีสาวสวยงามเหลือเกินแม่เตือนให้ทหารพนักงานทั่วหน้า มาแว่ยามสาวเสียงขวางมาแว่ยามจากมือจากวัน เมื่อวันยามเขาในนาเขียวงามหุ่มภู ป่ามันต้นให้สาลีเขียว ให้ก็ยงว่าสาวบ้านเฮาจะมันเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงกวางจิตใจปลอดใสดังน้ำยวนพวงเล่นไหลเย อยู่กองหุ่มแปดเป็นพักดีวอนหนาวอ่อนตอนนั้นเป็นสาวกองร้อนแม่นกองห้อยสิบสองมิลลีแปดรวมฝึกแอกวิสาทานเพื่อต้านทานกับโจรอากาศอเมริกา โอ้สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมที่เป็นหญิงลาวกีฬาอาถรรพ์ก็เป็นลูกหลานของป่าสากล เหมือนนกแผ่นดินเกิดเมืองลาวนาแท้นางสาวเสียงขวางตาสวยสวยตาดำดำโคคงจริงบาง ป่าไผ่ปืนยิ้มแย้มแจ่มใส ผมก้าวไปตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ทานรองประธานอยู่ไหนคะอีกท่านหนึ่งค่ะ